ครับสวัสดีครับ ช่วงนี้ฝนตก4 วันแล้วครับทุกคนก็คือไม่ได้ทำงานเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำรายการสกู๊ปพิเศษนะครับ รายการนี้ชื่อว่าถามไปด่าไปนะครับคือเป็นรายการที่เราจะไปสัมภาษณ์เมียคนขับรถไถเธอมีทัศนคติยังไงถึงได้มาเลือกคนขับรถไถเป็นผัวนะครับ แล้วก็ทำไมเธอถึงชอบด่าผัวเวลาผัวแต่งรถนะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลังจากออกรายการนี้ไปแล้ว อาจจะมีคนไม่เรียกผมอาจารย์โอมก็เป็นได้ ถามไปด่าไปกับเมียของผมดีกว่าครับไปเลย let's go เธอเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมากนะครับ เธอเคยทำงานมามากมายสารพัดนะครับ หลายอย่างมากหลายงานมากนะครับ เรียกได้ว่าชีวิตของเธอนั้นผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมือผู้ชายมาอลังการล้านแปดเลยนะครับ ซึ่งเธอก็ได้นั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้นะครับ
ตึงกับร่อมหน่อยเลยแข่งขันที่กับร่อมเลยอะ หนังการลานไปตัวเองบ้านเมื่อกี้เมียแต่ว่าตึงต้านะ
ผมจะรอดไหมเนี่ยคลิปนี้ทุกคน <laughs> ผมจะรอดไหมเนี่ย ทำไมเธอถึงเลือกผู้ชายที่ขับรถไถเป็นผัวครับ ว่าผู้ชายรถขับรถไถมีดีตรงไหนทำไมต้องเลือกเป็นผัว เพราะว่าอยู่วันๆก็ติดแต่ฝุ่นอยู่กับขี้โคลนอยู่แต่แดดอะไรแบบนี้ครับ ตัวก็จะดำๆคล้ำๆหน่อยอะไรแบบนี้ครับ
<laughs> เอาจริงๆไหม <laughs> ไม่ได้เหลือกเออไม่มีตัวเหลือกไงไม่มีอะไรไอ้เหลือก
เธอไม่ได้เลือกครับก็คือ
ไม่ได้เหลือกไม่เหลือก
มันไม่มีตัวเลือก
มันไม่มีตัวเหลือกไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยพี่
โอ้ยตายไปเลยงาปัวไหม
เอาละครับกลับเข้าสู่รายการในช่วงที่2นะครับช่วงคุณผู้สนับสนุนนะครับขอบคุณใบสายเขียวจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับที่เป็นสปอนเซอร์หลักในคลิปนี้
ออกนางวันไหนจับเลย
จุ้มคอ นะครับมาสู่คำถามช่วงที่2นะครับผมอยากถามคุณทิพย์มณีว่า
อยากตั้งกันชาวชุดลันนะ
ได้เป็นพิธีกรมันต้องหล่อครับมันต้องหล่อ
ไม่แล้วอาจารย์โอม
หลังจากคลิปนี้มีใครอยากอาจารย์โอมไหม
หน้าไม้เลย
มันเป็นการแสดงทุกคน
โอ้ตัวจริงๆไม่ใช่คนแบบนี้ใช่ไหม
เป็นบันนี้เลย
ไอ้หนวดตาแดง
หลังจากที่คุณทิพย์มณีได้แต่งงานกับคนที่ขับรถไถ คือผมอยากถามว่าคนขับรถไถนี้เวลาเขากลับจากไถที่เขาขี้เอาไหม
เขียวเอาอะไรเอาน้ำเอาอะไร
เอาน้ำ
เอาน้ำน้ำอะไรเราทำนี่ แถวเองนั่นทำเองล็อกเองเนี่ย
มันต้องควัดใช่ไหมมันควัด
ต้องควัดต้องควัดต้องควัด
ใช่กว่าแล้ว
เอวมันจะไก่ดีเร็ว
อ๋อ
ร่นหมาเมียทำเองเป้เห็นบ้าเบิดเต้
นะครับ
คนเมียเอวไม่ไก่ดีเร็วรอบตึงเดินปวดเป็ดปวดเป็ดมาเลยเอว
ปอดแปดคือ
เราเต้กวัดมาแล้วไงเป็นม้วนวัดเวทเนี่ย
อ๋อปอดแปดคือรถไต่ควัดนะทุกคน
มา
ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับไม่ประสงค์ออกนามนะครับ
ออกน้ำไม่ได้ตีตอนนี้ ไหนเจ้าบตี
มีคำถามที่ FC ถามมามากมายนะครับ ว่าทำไมคุณทิพย์มณีต้องด่าผัวเวลาผัวแต่งรถด้วยครับ
มันเป็นสไตล์
จะตายหรือผัวจะตาย
มันเป็นสไตล์ <laughs> ทำไมด่าพวกอ่ะรู้สึกว่าเขาเล่นสักอย่างแล้ววันนั้นเนี่ยต้องให้ด่า
แล้วมันเป็นยังไงมันการแต่งรถแล้วมันเป็นยังไงคุณทิพย์มณีถึงได้ผัวเสียขนาดนั้นนะครับ
แต่งเราจอดหรือนั่นไปจอดอยู่ในไหนนี่วันนี้นะนั่นแต่อยู่ไหนนี่ เออนั่นมาได้ในเราเต้ กระดาไปเรื่อยๆจนว่าหยิบแต่งไงในนี่ไข่เนื่อยก่อนน้องคุณด่าคุณแต่ง
เมียคนอื่นเป็นแบบนี้ไหมนะครับถ้าเมียใครที่ชอบด่าผัวเวลาแต่งรถก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะ
ไม่จะจบด่าเหรอทำไมหาเหลืองไม้ด่าแต่งอะไรเรา
ไม่
เอาจริงเหรอ
ไม่
เหล่หน้ากันนั่นแหละ
ไม่ มีอีกคำถามครับ FC ขอมาเยอะเลยก็คืออยากให้คุณทิพย์มณีพูดกลางมั่งนะครับเวลาออกคลิปอย่างเงี้ยคุณทิพย์มณีจะกรุณาเป็นเกียรติกับรายการของผมได้ไหมครับลองพูดกลาง
เล่นได้เล่นกลางไงแต่ไม่ใหญ่เล่น
อันไหน ทำไมครับ
จับปึ๊ดเลยเล่นกลางไง
ไหนลองสักประโยคนึงครับ
คนกรุงเทพ
อ๋อ
<laughs> คนกรุงเทพฮัลโหลไหมมัน
เอาเกิดกรุงเทพเลยใช่ไหมครับอ๋อเกิดชั้นบนชั้นล่างครับ
เกิดจันบนจันหลังหนักต้วม
<laughs> แล้วตอนลงมาตังนี้ลงมารถอะไรครับ
กงบินเลยอ๋อ
โอ้เครื่องบินเลยเหรอโอ้
เอานางรอดดูลาวบ้านนอกจริง
โห มาเครื่องบินนะทุกคนดูดิเมียผมไม่ธรรมดาทุกคนเอาขอหนึ่งประโยคครับด่าผัวแบบภาษากลางหน่อยหนึ่งประโยค
ด่าปะจ้ากลาง ไอ้ดำ <laughs> ไอ้ดำ ไอ้ดำไอ้ดำ
เอาละครับก็มาสู่ช่วงที่3ของรายการช่วงนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับช่วงนี้จะออกเป็นสาระนิดนึงนะครับคุณทิพย์มณีครับคำถามสุดท้ายนะเอาเป็นสาระนิดนึงนะ
มีสาระกันอะไรกัน
มีดูพิธีกรดิโอ้
อันนี้ตั้งแต่พิธีกรเลยเหรือไม่มีสาระแต่พิธีกรเลย แต่แต่งตัวนี่เด็กใต้เป็นรักของเคยมาเนี่ย กางเกงกางกาดเสื้อนี่จักแบบไม่แต่แปลงน้องไม่เหลือเลย
หลังจากที่ได้ผัวเป็นคนขับรถไถนะครับหลังจากสร้างตัว
อย่าบอกตาอะไรล่ะ มาเล่นไงโปรแล้วก็อย่าจ้ามี
สามีหลังจากที่ได้สามีเป็นคนขับรถไถนะครับแล้วก็สร้างตัวมาเรื่อยปัจจุบันก็ผมเห็นก็อยู่ดีกินดีนะครับคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ผัวคนนี้
เอาความรู้สึก
เอาความรู้สึกจริงๆเลยครับ
จริงๆเลย อย่าเพิ่งโล่งเลยไม่ตัดในด่าตี
<laughs> เอาเป็นสาระเลยครับ
ไม่ใช่ละ
เอาเป็นสาระเลย
เอาไม่เอาตาลกเลย
อันนิดนึงครับนิดนึงตลกนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โยนชิปปีอาจจะไม่อมเรา โอ้มัน
ใช่ มาฟังความรู้สึกของคุณทิพย์มณีกันครับ
น้ำท่วมเรียกอุทกภัยไฟไหม้เรียกอะไร อะไรโถมรู้ไหม
อะไรครับ
จะเลย รถดับเพลิง
ก็เป็นมุกเล็กๆน้อยๆจากคุณทิพย์มณีนะครับ
น้องนั่นของแอมกว้างไหมอ่ะไม่กว้าง
ก็คือ นะครับความรู้สึกของคุณทิพย์มณีครับเป็นไงบ้างช่วยถ่ายทอดเรื่องราวให้กับ
ปวดร้อนเดียว
FC แฟนๆได้ฟังหน่อยครับ
ความรู้สึกที่ได้โอเป็นซ้ำนี่
เอาพูดภาษากลางนิดนึงครับภาษากลางนิดนึง
อ่ะภาษากลางเลย
ครับ
เกินอะไรเล่นภาษากลาง
อ่านิดเดียวดิ
น่ารำคาญโอมอ่ะ
ไป
รำคาญจริงเหรอ ปกติเป็นคนแบบนี้เหรอ แต่โอมมันจะเอาเลยเนี่ย ความรู้สึกที่ได้แทรกเตอร์โอมเป็นสามีนะคะดูหน้าดูตาแล้วเสียใจมากเลย <laughs> ไม่น่าเลือกเลย <laughs> เหล่อเล่นเหล่อเล่น ก็รู้สึกโชคดีนะคะรู้สึกดีโกเลยแล้วโกยเรียกไอ้ชื่อนี้
เร่งเลยดูเร่งไปเลย
เหนื่อยเลย
เอาเพลงเร่งไปเลย
ก็รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีนะคะที่เลือกผู้ชายคนนี้เข้ามาในชีวิต ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็เลือกคนนี้แหละค่ะ <laughs> ถึงหน้าตาจะไม่หล่อนะแต่ใจก็หล่อมากเลย
หมดแล้วครับแค่นี้
ไม่เริ่มคิดแล้วว่าคิดผิดไหมเรื่อง
แค่นี้ใช่ไหมครับ ไม่ผิดหรอกครับ
ไม่ผิดใช่ไหม
ผู้ชายที่ สง่าราศีแบบ
อืม
มาดเท่าแก่แบบนี้นะครับมันดูดีมันเท่ไปหมดคุณเลือกไม่ผิดหรอกครับ
เฮ้ย
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จะได้เห็นความรู้สึกของเจ๊นะผมไม่รู้ว่ามีสาระไหมผมว่าหน้ามันจะไม่มีนะครับคลิปนี้
เดี๋ยวแม่แต่งตัวไปเรียนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันได้ใจ
<laughs> มันรอเห็นไหม
ใครบอกว่าล่อคอมเมนต์บอกแต่เธอโอมดีดิ
เท่ไหมทุกคน เท่ไหมทุกคนเท่
คอมเมนต์บอกดีดิว่าล่อไหม
โคตรเท่ผมบอกว่า โอเคนะครับนี่ก็คือความรู้สึกของเมียคนขับรถไถนะครับผมก็ไม่รู้ว่าหลังจาก EP นี้เราจะมีรายการแบบนี้ต่อไปหรือเปล่านะครับถ้ามีก็ช่วยดันกันหน่อยนะครับทุกคนเมียใครเป็นแบบนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปไปนะครับขับรถไถนะครับทำได้สิ่งไหนเราควรที่จะบอกเมียแต่เรื่องเดียวที่เราไม่ควรบอกคือเรื่องแต่งรถนะครับ ฝนตกทำงานไม่ได้เราก็มาสร้างความสนุกสนานนะครับอย่าไปเครียดกับการทำรถไถนะ
มันไม่เกลียดไม่มีบายไอ้ติดอยู่คอมเมนต์ ว่าจะอยากไอ EP หน้า
ให้ FC ช่วยคอมเมนต์ถ้าอยากให้มี
ไอ้หนึ่ง
EP หน้า
ให้ FP ช่วยคอมเมนต์นะคะว่า EP หน้า EP หน้า
IFC ช่วยคอมเมนต์ว่า EP หน้า
<laughs> EP หน้านะคะ
EP หน้า
เจ๊ตาจะเป็นคนสัมภาษณ์แทรกเตอร์โอมเอง
เจต้าจะเป็นคนรับบาทแทรกเตอร์โอมเอง
ใครอยากรู้เรื่องอะไรของแทรกเตอร์โอมคอมเมนต์มาบอกเลยใต้คลิปนี้
ใครอยากรู้เรื่องอะไรแทรกเตอร์โอมคอมเมนต์มาบอกเลยนะครับพี่น้องชาวใต้ใต้เกี้ยวเราร้อยแรงพี่น้องเออ จุ้มกอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเลยลูกสวัสดีค่ะ